วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ชาว All Star ท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ใน map ของ All Star ครับผม แน่นอนครับว่าวิดีโอนี้ผมจะมาทำการแจกโค้ดนะครับผมซึ่งโค้ดนี้เป็นโค้ดพิเศษนะครับที่จะได้ตัวละครสุด โอ พี ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตัวละครรีวิวเนี่ยผมจะรีวิวในคลิปถัดไปนะครับ ในวิดีโอนี้นะฮะใครที่ไม่ได้กดไลค์นะครับรบกวนนะฮะเลื่อนมากดไลค์นะครับแล้วก็เตรียมกรอบโค้ดได้เลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับที่อ่าเป็นโค้ดใหม่นะครับนั่นก็คือโค้ดนี่ครับนี่ฮะโค้ดนี้น่าจะน่าจะชื่อนี้นะ นี่ไง นี่ทุกคนตัวละครนี้นะฮะก็คือในโค้ดนี้นะครับผมนี่ผมจะพิมพ์ให้นะครับจริงๆมันจะมีคำว่า YouTube ด้วยนะครับนี่ฮะโค้ดนี้นะครับผมทุกคนครับใครที่ยังไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้ให้เข้าไปใส่เลยนะครับเพราะว่าไอ้โค้ดนี้ไม่รู้ว่าหมดอายุหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นโค้ดที่เฉพาะแอดมินนะครับเอ่อโค้ดนี้นะครับมันต้องใช้เลเวลประมาณ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะครับในการใส่นะครับทุกคนถ้าเวลไม่เจ็ดสิบห้านะครับไม่สามารถใส่ได้นะครับเจ็ดสิบห้าขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถใส่ได้ซึ่งจะได้ตัวละครหกดาวหนึ่งตัวนะครับสำหรับใครที่รู้นะครับว่าเป็นตัวละครจากเรื่องอะไรคอมเมนต์ทีครับเพราะว่าผมก็สงสัยกับเพื่อนเหมือนกันว่ามันคือจากเรื่องอะไรนะผมไม่เคยดูนะครับแล้วก็ตัวได้ได้ star นะครับผมไอ้ Stardust เนี่ยหนึ่งร้อยนะครับได้ gem หนึ่งพัน ได้โกอีก หนึ่งพัน นะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับอย่าลืมใส่กันด้วยซึ่งตัวละครของมันเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ฮะก็ stat ก็จะประมาณ damage อยู่ที่ สามพัน นะครับถ้าเวลหนึ่งนะครับแล้วก็ติดเลือดไหลนะครับห้าครั้งนะครับทุกๆแปดวินะฮะห้าวิโจมตีหนึ่งทีระยะสี่สิบมี category นะครับผมทั้งหมดหกตัวซึ่งตัวละครนี้ผมบอกเลยครับว่าเป็นตัวละครที่ โอ พี มากๆนะครับเป็นธาตุไฟด้วยนะฮะอ่า โอ พี มากๆนะครับใครที่ยังไม่ใส่ไปใส่เลยนะครับเวลเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะครับถ้าใส่ไม่ได้มีอยู่สามกรณีครับอ่ากรณีแรกครับใส่ผิดนะครับผมกรณีกรณีที่สองคือเซิร์ฟเก่านะครับต้องเข้าเซิร์ฟ V ในการใส่กรณีที่สามนะครับผมก็คือหมดอายุนะครับทุกคนครับโอเคในวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วกดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมเข้าไปเข้าไปใส่นะตัวละคร โอ พี จริงนะครับไปครับบ๊ายบาย